ไอ้หยามอยากพบเสือแมนใจจะขาด อยากจะดูใจเพื่อน มันเป็นคนใจหมาหรือใจคนกันแน่ มันทำกับแม่ของเพื่อน ซึ่งมันบอกว่ารักเหลือเกินได้ยังไง เขาตะลุยหาเสือแมนหลายแห่ง พยุหคีรี ตาคลี ชุมแสง และลาดยาว ตลอดถึงย่านนักเลงแถวถนนลูกเสือ ย่านสลัมหลังโรงหนังเฉลิมวันชาติ สุเหร่าแขก ย่านโสเพณี ตลอดถึงย่านโจรหลังวัดเขา ไม่มีวี่แววของเสือแมนเลย ไม่พบตั้งนานแล้ว เป็นคำตอบที่ไอ้หยามฟังซ้ำฟังซากจากทุกด้าน ไอ้หยามกลับมาถึงบ้านด้วยความผิดหวังและกระวนกระวายใจจนนั่งไม่ติด ผุดลุกผุดนั่ง เดินขึ้นเดินลง ตรองไม่ตกว่าจะไปตามหาแม่ที่ไหน นึกแขนเสือแมน มันช่างทำได้ลงคอ ถ้าพบจะเจาะเอาหัวใจมันมากระทืบให้สะใจ แต่จะพบมันได้ที่ไหน นี่สิเป็นปัญหา และจนใจไอ้หยามนัก กลุ้มจนไม่รู้จะกลุ้มยังไงแล้ว ขวาเหล้ามาดื่มดับความพลุ่งพล่าน ดื่มไปคิดไป จนแล้วจนรอดมองหาทางตามแม่ไม่พบ มันมืดแปดด้านจริงๆ นึกไปนึกมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ไม่รู้จะโทษใคร นอกจากพ่อ ถ้าพ่อไม่ทำให้แม่เสียใจ จะไม่เกิดเรื่องอย่างแน่นอน แม่จะไม่ออกจากบ้านไปไหน แค่ไปเล่นไพ่ คงไม่มีใครมาบังคับเอาตัวไปต่อหน้าต่อตาได้ ไอ้หยามไม่ยอมโทษตัวเองที่ยุยงส่งเสริมให้แม่ไปเชียงใหม่ เขาทำไปเพราะสงสารแม่ ทนเห็นแม่ทนทุกข์ทรมานใจไม่ไหว แสนศึกอีกคนเป็นตัวการให้เกิดเหตุหลายครั้งนี้ ถ้าแสนศึกไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องความไม่สงบในบ้าน แม่ไม่ตกไปอยู่ในมือโจรเรียกค่าไถ่เป็นแน่ นึกไปสารพัด เรื่องมาลงเอยที่พ่อ ป่านนี้กระเซาะกระเซิงไปถึงไหนแล้ว หรือว่าไปคลุกอยู่กับอีหนูเสียก็ไม่รู้ คนรับใช้บอกว่าพ่อกลับมาแล้ว พอเห็นเขาไม่อยู่บ้าน ก็ออกจากบ้านไปอีก ดึกป่านนี้แล้วทำไมยังไม่กลับ ตั้ง3 ทุ่มกว่าแล้ว คงไปกกอีหนูตามเคย ไอ้หยามนึก เขายกนาฬิกาขึ้นดูบ่อยๆ แล้วนึกอย่างนั้น และแล้วความฟุ้งซ่านเปลี่ยนไป เมื่อได้ยินเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มขึ้นมาทางหน้าบ้าน พอเปิดประตูออก รถของผู้เป็นพ่อวิ่งปราดมาจอด พ่อเหลียงศิลก้าวลงจากรถด้วยท่าทางหม่นหมอง คนใช้วิ่งออกไปรับหน้า ดูเหมือนจะบอกว่าเขาอยู่ที่ไหน จึงเดินตรงไปหา พอพบหน้าก็ถามทันที แกไปไหนมา พ่อตามหาตั้งหลายแห่ง ไม่พบ ตามหาแม่ เขาตอบห้วนๆ เออ ได้ข่าวบ้างไหม เขาสั่นศีรษะแทนคำตอบ แล้วจะเอายังไงกัน พ่อว่าเราไปพบมันตามนัดดีกว่า เอาเงินไปให้มันเหรอครับ ไม่มีทางเลือกแล้วนี่ ถ้าทำอย่างนั้นจะสูญเงินเปล่าไม่ได้ตัวแม่กลับคืนด้วย พวกเรียกค่าไถ่ได้เงินแล้วต้องคืนทั้งนั้น แต่ลายนี้ไม่เหมือนลายอื่น หมายความว่ายังไง ผมว่าต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังอีก ผมเห็นขุนเกลียงไปกับไอ้ดวน ผมว่าเรื่องนี้ต้องเป็นแผนของขุนเกลียง อีตาขุนคนนี้เคยวางแผนเล่นงานผมมาหนหนึ่งแล้ว ไอ้หยามเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ขณะพาแม่ออกจากลำปางไปเชียงใหม่ คนของเสือแมนเอาจดหมายไปส่งให้ ตบท้ายว่า ไอ้แมนมันบอกว่ามีคนจ้างให้ฆ่าผม มันไม่บอกว่าเป็นใครก็จริง ผมเดาออกต้องเป็นแผนของขุนเกลียงส่งไปดูลาดเราว่าผมพาแม่ไปอยู่ไหน พอผมกลับมามันเล่นงานทันที พ่อเหลียงศิลพยักหน้าเงกๆพลางพูดว่า งั้นต้องไปพบขุนเกลียง พูดกันให้รู้เรื่อง ไปกันคืนนี้แหละ จะไปพูดกับเขาว่ายังไงล่ะครับ ถามตรงๆสิ ทำอย่างนี้เพื่อต้องการเงินหรือต้องการอะไร ใครจะยอมรับเรื่องมันผิดกฎหมาย ให้รู้ไปสิว่าไม่รับ จะได้เอาเงินไปให้มันตามนัด2 ล้านนะครับ เพื่อแลกชีวิตกับแม่เอง เองเสียดายหรือ ผมกลัวมันจะดัดหลัง เงินก็สูญชีวิตแม่ก็ไม่ได้คืนมา งั้นแจ้งความตำรวจเสียเลยเป็นไง ทางเชียงใหม่เขาแจ้งแล้ว พอครบ 24 ชั่วโมงเขาจะรับแจ้ง ดีไปอย่าง เราไม่ได้แจ้งเอง เราไม่ได้ทำผิดสัญญา นั่นสิจะเอายังไง ไปพบขุนเกลียงคืนนี้เสียเลยหรือ ไปกลางคืนไม่ดีแน่ จะกลายเป็นบุกลุกมันเสียเปล่าๆคนมันคอยจับผิดกันอยู่ งั้นไปสักตี 4ไปเรือเร็วถึงโน่นโมง 2 โมงเช้า อย่างนั้นก็ได้ครับ จะเอาคนไปไหมล่ะเผื่อจำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นหรอกครับ คนเดียวก็เหลือเกิน เอาคนขับไปคนเดียวพอ เผื่อจำเป็นจะต้องต่อสู้ผมจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องเรือ พ่อจะได้สั่งคนให้เตรียมเรือไว้เอ็งนอนเอาแรงเสียสิจะได้ตื่นแต่เช้า อย่ากินแต่เหล้านักเลย ยามหน้าสิวหน้าขวานเกิดอะไรขึ้นจะเสียเปรียบ ผมไม่ดื่มจนไม่รู้ประเทศหรอก เมาเหล้าเช้าสายก็หายไปไม่เหมือนเมาอย่างอื่น กูไม่กลับ เขาตั้งใจพูดประชด คำว่าอย่างอื่นพ่อเหลียงศิลตีความได้ทันที ลูกชายหมายถึงผู้หญิง จึงไม่ต่อความยาวสาวความยืด เดินกลับออกจากห้องพักผ่อน ซึ่งสยามใช้เป็นที่นั่งกินเหล้า ตรงไปยังชั้นบน ไม่กลับลงมาอีก ไอ้หยามไม่สนใจ นั่งกินเหล้าคิดหาหนทางจะช่วยชีวิตแม่อยู่เงียบๆคนเดียว ตี 4คืนนั้นไอ้หยามตื่นขึ้นมาเหมือนมีนาฬิกาปลุก เตรียมกระสุนไว้รับข้าศึกข้างหน้าเต็มอัตราศึก คาดเข็มขัดกระสุนทับเข็มขัดมะกัน แล้วสวมเสื้อคลุมปิดทับไว้ เดินลงมาคอยผู้เป็นพ่ออยู่ข้างล่าง พ่อเหลียงศิลห่วงเมียคู่ทุกข์คู่ยากกันมาเหมือนกัน แม้ว่าจะมีหญิงอื่นให้ความสุขอยู่มากหน้าหลายตาก็ตาม ไม่เคยลืมวันทิพย์เลย คิดว่าวันทิพย์คือเมียคนเดียวที่เขาให้ความนับถือในความเป็นหนึ่งตลอดมา จึงตื่นตามนัดหมายเช่นเดียวกับลูกชาย แต่งตัวเสร็จในเวลาไล่เลี่ยกัน พอลงมาข้างล่างเห็นลูกชายรออยู่ก็รีบเดินไปขึ้นรถ ซึ่งคนขับขับออกจากโรงรถมารออยู่ทันที ไม่กี่นาที สองพ่อลูกก็มาถึงท่าน้ำหน้าโรงแรมไอราวัณ ลงเรือซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้วเช่นกันบึงออกจากท่าไปทันที หน้าน้ำปริ่มฝั่งอยู่ เรือเลี้ยวทะยานไปบนผิวน้ำแตกซ่า เสียงเครื่องยนต์แผดก้องกระหึ่มท่ามกลางความเงียบสงัดบนท้องน้ำสองฟากฝั่งมืดสนิท นานๆจะพบแสงไฟวอมแวมสักครั้งหนึ่ง กระทั่งถึงแควยมและน่านมารวมกัน เรือเหลียวขวาตัดกระแสน้ำเหมือนจะทะยานขึ้นผลผิวน้ำ และผ่านอำเภอชุมแสงไป ไม่ช้าก็พ้นเขตนครสวรรค์เข้าสู่เขตพิจิตร แม่น้ำน่านตอนนี้คดโค้ง 3-4 โค้ง เรือผ่อนความเร็วลง ตรงนี้แหละคือมะขามเลียง เสียงไอ้หยามเอ่ยขึ้น งั้นพวกไอ้แมนต้องเอาแม่เขามาไว้แถวบางบุญนาคนะสิ ก็ไม่แน่อาจจะอยู่โพทะเลก็ได้ มีทางเชื่อมต่อกัน รถวิ่งสะดวก คนบางบุญนาคกับโพทะเลใช้ถนนสายนี้เชื่อมแควยมกับแควน่าน เป็นแควเสือเหมือนกัน ไอ้หยามพูดอย่างผู้ชำนาญทาง ผมเคยเที่ยวกับไอ้แมน จากบางบุญนาคไปตำบลหนอย เข้าโพทะเล ไปพญาวัง แขวนของ ข้ามไปวังสำโรง ขึ้นเหนือไปถึงโพประทับช้าง แล้วเข้าพิจิตร หน้าหนามไปมาสะดวก แล้วไอ้แมนกับขุนเกลียงมันสนิทกันแค่ไหน พ่อเหลียงศิลซักลูกชาย คงพอพูดจากันได้ มันเป็นเพื่อนกับไอ้ไกลเหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมกับไอ้ไกลไม่สนิทสนมกันเท่านั้น งั้นเห็นจะไม่ผิด ขุนเกลียงต้องไถไอ้แมนเพราะเป็นเพื่อนกับลูกชาย แต่ไอ้แมนก็เป็นเพื่อนผม มันอาจจะเคืองเองที่เล่นงานเพื่อนของมันบอบช้ำเหลือเกิน เองอย่าลืม ไอ้หยามคลางฮือ เพิ่งจะเห็นพ่อพูดเข้าท่าคราวนี้ จริงทีเดียว เขาเล่นงานไอ้ไกลหนักข้อไปหน่อย มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ เมื่อไอ้ไกลมุ่งหลายหมายชีวิตเขาขนาดนั้นแล้ว จะตบหน้าสั่งสอนมันก็เบาไป ต้องซัดให้กระอักเลือดจึงจะสาสม ผ่านบางมูลนาคไปอีก แสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฝา มองเห็นก้อนเมฆสลับซับซ้อนอยู่ตีนฝา เหมือนขุนเขาทะมึนเสียดฝายังไงอย่างนั้น และเมื่อผ่านตะพานหิน ดวงตะวันก็โผล่พ้นขอบฟ้า มองเห็นสองฟากฝั่งเขียวชอุ่มทั้งต้นไม้และใบหญ้า พอแดดจ้าก็เข้าสู่ตัวเมืองพิจิตร บ้านขุนเกลียงอยู่เลยตลาดหน้าวัดวังกลางไปหน่อย เหลือเทียบเข้าท่าหน้าบ้าน แล้วสองพ่อลูกขึ้นฟัง สั่งนายท้ายให้ระวังตัวด้วย เพราะการมาพิจิตรคราวนี้อาจมีเหตุการณ์ไม่เรียบร้อยเกิดขึ้น ถ้าได้ยินเสียงปืนให้ติดเครื่องรอทันที ไอ้หยามกำชับ ไม่ต้องรอให้เสียเวลา พ่อเหลียงศิลตบประตูบ้านผาง ตะโกนร้องบอกให้คนเปิดประตู ไม่กี่อึดใจ คนก็มาเปิดประตูรับและถาม มาหาใครครับ ขุนเกลียงพนาเวศอยู่ไหม อยู่ครับ จะให้บอกว่าใครมาครับ เสือแมน ถอยไป ข้าจะไปพบขุนเกลียง ธุระหลอน ไอ้หยามตอบ เจ้าหมอนั่นยิ้มขัน ตอบทันควัน เสือแมนหน้าตาไม่อย่างนี้นี่คุณ เออน่าข้าเป็นเพื่อนเสือแมนมากับพ่ออยากจะพบท่านขุนเกลียงเดี๋ยวนี้ ธุระร้อน พูดจบ ไอ้หยามก็ผลักบานประตูเปิดกว้าง เดินผ่านเข้าไป เจ้าหมอนั่นทำท่าจะร้องเอะอะ ไอ้หยามตบเอวผาง คำรามกระหึ่ม มึงเสือกแหกปากกูเอากระสุนกอกปากมึงแน่ ถอยไป รีบไปบอกท่านขุนให้มาพบพ่อเลี้ยงสินกับลูกชายหน่อย นี่กูไอ้หยามโว้ย ทุบอกตัวเองใส่หน้าขี้ข้าหอ พอได้ยินชื่อไอ้หยาม เจ้าหมอนั่นหน้าถอดสี ทำท่าเหมือนจะตัวสั่นขึ้นมาทันใด รีบผละหนีกลับไปยังเรือนไม้สักขนาดใหญ่ ไม่ยอมเสาสีอีก ไอ้หยามเดินตามติด พ่อเลี้ยงสินหลังแขนลูกชายไว้ พูดกระซิบได้ยินกันเพียงสองคน เรื่องนี้ต้องให้พ่อพูด เอ็งเก็บปากเก็บคำหน่อย มาตามแม่ไม่ใช่มาหาเรื่อง ฉะนั้นอย่าให้ยุ่ง แล้วแต่เขาสิครับ ผมน่ะไม่อยากยุ่งหรอก แต่ถ้าเขาอยากยุ่งขึ้นมาแล้วก็ จะให้ไอ้หยามเฉยเห็นจะยาก แม่ผมถูกจับมาทั้งคน ของพันนี้ต้องเจรจากัน ใจหลอดไม่ได้ ไอ้หยามเก็บปากเงียบ นึกในใจว่า ไม่รู้ละ มึงเสือกแหลนเป็นเจอ หยุดอยู่สนามหญ้านั่นแหละ เสียงแผดดังขึ้นจากบนเรือน พอสองพ่อลูกเงยหน้าขึ้นมอง ก็พบปากบอกปืนพาดอยู่บนหน้าต่าง ฮ่าฮ่า ลูกซองแฝดต้องแสงดำมาเมื่อม สองพ่อลูกหยุดกึก บอกแล้วอย่าเอะอะ เห็นไหมเขาต้อนรับยังไง พ่อเหลียงศิลต่อว่าลูกชาย ช่างหัวมัน ไอ้หยามพูดเสียงเสียดตามไล่ฟัน เอ็งมันพูดง่ายๆ มาใหญ่ในบ้านเขาได้หรือ ตายโหงไม่รู้เรื่อง เขาว่าเอ็งบุกลุกมาเล่นงานหรือมาปล้น ยิงหงายท้องเอ็งจะเอาอะไรมาสำแดงบะ ไอ้หยามไม่ทันจะตอบ ขุนเกลียงพร้อมไอ้ไกลลูกชาย เดินถือปืนสายอาดตรงมาหา ใบหน้าเคร่งเครียด เบื้องบนหน้าต่าง ปืนเพิ่มเป็น3โผล่ออกหน้าต่างสลอน บอกให้รู้ว่า ถ้าใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรผิดสังเกต จะถูกซันโบด้วยกระสุนทันที ไงเว้ยพ่อเลี้ยง วันนี้บุกถึงบ้านข้าตั้งแต่ไกลโหเชียวหรือ ไม่นักเลงไปหน่อยเหรอแต่ข้อขู่เข็นคนของข้านะ ขุนเกลียงทักทายและยิ้มเย้ย พ่อเหลียงศิลตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า มาธุระหลอนหรอก ไม่ได้บุกไม่ได้ลุกอะไรหรอก ไอ้หยามมันกลัวจะช้าเลยเร่งให้เร็วๆเท่านั้นเอง ข้าเห็นไอ้500ลูกพ่อเหลียงใช้ตีนผลักประตูเปิดผัง ไอ้หยามอ้าปากจะตอบ แต่พ่อเหลียงรีบสะกิดไว้ แล้วตอบเสียเอง ลูกฉันมันใจหลอนไปหน่อยท่านขุน แม่เขาถูกจับไปเรียกค่าไถ่ อยากจะมาถามท่านขุนให้รู้เรื่องไวๆเท่านั้นเอง ขุนเกลียงขมวดคิ้ว มองหน้าสองพ่อลูก อึดใจหนึ่งจึงถามเหมือนไม่แน่ใจ ใครถูกจับเรียกค่าไถ่ วันทิพย์เมียฉันนะสิ โจรค่าไถ่มันมีจดหมายให้หาเงินไปแลกตัว2 ล้าน 2 ล้าน ขุนเกลียงแผดเสียง สองพ่อลูกมองสบตากัน และรู้กันด้วยสายตาว่า เสือเฒ่าขุนเกลียงกำลังแสดงละคร ใช่จ้ะท่านขุน มันให้เอาไปไถ่ภายใน2 วัน หมายความว่ามะรืนนี้ฉันจะต้องหอบเงินไปให้มัน ถ้ายังตามไม่พบเมียฉันอีก ขุนเกลียงถามไปตามประสาคนซื่อว่า ใครล่ะเป็นคนเรียกค่าไถ่ มันให้เอาไปให้ที่ไหน เสือแมน ให้เอาไปมอบให้คนของมันที่มะขามเลียง เฮ้ เสือแมนนะเหรอเรียกค่าไถ่ ผิดไปละมั้ง คนอย่างไอ้แมนไม่หากินอย่างขี้ขลาดอย่างนั้นหรอก ใครแอบอ้างชื่อมันหรือเปล่า ก็นี่แหละ ฉันถึงอยากจะมาปรึกษาท่านขุนละ แต่ถ้าทางพ่อเลี้ยงกับลูกไม่บอกเลยว่ามาปรึกษา ขุนเกลียงพูดยิ้มยิ้มอย่างไม่ยอมเชื่อ ฉันต้องการมาปรึกษาจริงๆ พ่อเหลียงสินย้ำ คำพูดของพ่อเหลียงบอกให้รู้อยู่ว่าสิ้นนับถืออยู่ทนโทษ ลงฉันอย่างนั้นลงฉันอย่างนี้ จะมาดีก็ผิดไปแล้ว แกล้งกุข่าวเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า จะกุหาพระแสงอะไร ก็ไอ้แมนมันเป็นเพื่อนกับไอ้ไกล และไอ้ไกลก็เคยจ้างคนตามล่าไอ้หยามเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว บอกเสียตรงๆเลย ท่านขุนโกรธไอ้หยามที่ตะบันหน้าไอ้ไกลถึงหยอดน้ำข้าวต้ม เลยหาวิธีแก้เผ็ดใช่ไหม ไอ้หยามโพล่งออกมา ขุนเกลียงกับไอ้ไกลเส้นกระตุก โกรธจนหน้าแดงกำ ไอ้ไกลใช้ปืนฉี่หน้าสยาม แล้วพูดว่า มึงหาเรื่องกูไม่มีที่สิ้นสุดนะไอ้หยาม กูไม่เคยยุ่งกับเรื่องของมึงเลย จู่ๆมึงกล่าวหากูทุกที มึงอยากตายหรือยังไง ไม่มีฝอยหมามันไม่ขี้หรอกเว้ยไอ้ไกล มึงแขนกูก็หาทางล้างแค้นกูอย่างลูกผู้ชายสิวะ เล่นเอาแม่กูไปทรมานไว้รีดเอาเงินนะ มันวิสัยโจรขี้ขลาด มึงอยากได้เงินจริงๆเอาแม่กูคืนมา แล้วกูจะให้หรอก ก็กูอยากจะทำบุญกับสัตว์ตกยากเหมือนกัน ไอ้ไกลเดือด ต้องรีบเข้าตบหน้าไอ้หยามดังชาด พอไอ้หยามถลันเข้าหา เสียงปืนจากหน้าต่างก็แผดก้องขึ้น กระสุนเฉียดหัวเกือกไปนิดเดียว มึงขืนกำแหงที่นี่ตาย เสียงตะโกนลงมาจากหน้าต่างอย่างเฉียบขาด ไอ้หยามโกรธจนเหนือเต้น เขาเผลอเพียงนิดเดียวเพราะพ่อสะกิดให้หยุด กำลังจะหันไปตอบว่าไม่ต้องหยุดมันแล้ว ไหนๆเรื่องมันล่วงเลยมาขนาดนี้พูดกันให้แตกหักเสียก็ดี ยังไม่ทันได้พูดตามที่ตั้งใจไว้ใบหน้าของเขาก็สถานด้วยแรงตบ กลับไปเสียดีกว่า อย่าให้เด็กของข้าต้องฆ่าแกกับลูกเลยพ่อเลี้ยงศิล ขุนเกลียงเอ่ยเสียงเครียดและเย้ยๆปะปนกัน กลับนะต้องกลับแน่ แต่อยากจะถามสักคำว่าท่านขุนไม่รู้เรื่องนี้จริงๆหรือ ถามบ้าๆข้าไม่ตอบละ กลับไปเสียเถอะ กลับไปเสียก่อนข้าจะโมโห มันหลายครั้งแล้วแกกับลูกแสดงอำนาจนักเลงอย่างนี้ บอกให้รู้นะ สมัยนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแกจะใช้อำนาจป่าเถื่อนอย่างเมื่อก่อนไม่ได้ คือแป้มี ขืนสบประมาทข้าอีกคำเดียวแกสองพ่อลูกจะตายเหมือนหมา เพียงข้ายกมือ หากกระสุนจะวิ่งเข้าสมองของแกสองคนทันที สิ้นคำ กระสุนปืนบนหน้าต่างก็ลั่นเปรี้ยงๆลงระหว่างขาของสองพ่อลูก ขุนเกลียงหัวเราะก้องบริเวณบ้าน พูดกลั้วหัวเราะ นี่เป็นเพียงปืนสั้นนะ ถ้าเป็นลูกซองแฝดแล้วก็ ตัวแกพลุนไปแล้ว กลับเสียเถอะ อย่าหาที่ตายที่นี่เลย แค่ไอ้ไกลมาตบหนเดียวนะ ยังไม่คุ้มกับที่มันถูกขยี้จนแหลกมาหรอก ไป ไปให้พ้น ช้าอีกอึดใจเดียวข้าจะยกมือให้ลูกซองแฝดลงมือทันที สิ้นคำของพ่อ ไอ้ไกลแผดเสียงก้องขึ้น ลูกซองแฝด เตรียมตัว จบตอนที่ 47 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ